ดีครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งแปลกใจนะครับวันนี้ผมมาทํารายการนอกสถานที่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ทําเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็ด้านหลังผมนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นร้านกาแฟนะครับชื่อ City Plus นะครับเป็นร้านกาแฟที่ข้างในก็จะบริการเราด้วยคนพิการนะครับของมูลนิธิศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิก และที่สําคัญไปกว่านั้นนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านประหลัดสํานักนายกรัฐมนตรีซึ่งคุณผู้ชมรู้จักท่านดีนะครับท่านคือดรธิรพัฒน์ประยุนสิทธิ์วันนี้ท่านได้เกียรติกับทางรายการมาพร้อมกับท่านพิรุณลายสมิธนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกพัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกหรือ APCB นะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการท่านประหลัดเป็นไงบ้างครับ ไม่ได้เจอกันสักพักงใหญ่ๆแล้วเห็นแต่ในภาพข่าวรู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายตอนนี้ก็ทำงานในส่วนที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับในหลายเรื่องเพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงภาวะวิกฤตโควิด -19 กนะครับก็ประสานงานกับทุกหน่วยงานเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนและก็ฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจครับเพราะว่าผมเห็นในภาพข่าวเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นท่านก็ต้องลงก็ไปหมด ช่ไหมครับแก้ไขปัญหาประชาชนมอกเมบนะครับทุกเรื่องครับทุกเรื่องรวมถึงวันนี้วันนี้ก็มีร้านกาแฟาที่ตั้งอยู่ในทำเนียบรัฐบาลเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นไงครับต้องถามท่านทูตละนี่มันเป็นหน่วยงานความรับผิดชอบของท่านทูตเลยท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านให้ความสําคัญกับเรื่องการพัฒนาคนพิการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างอาชีพให้คนพิการแล้วก็ให้มีงานทาแล้วก็มีไรายได้นะครับ ก็เลยได้ประสานกับทาง APCD เพราะว่าเราก็มีการฝึกอาชีพคนพิการขึ้นมาด้วยเราก็มีร้านกาแฟนะฮะเป็นต้นแบบอยู่ที่บ้านลาดวิถีนะฮะทางสำนักนายกก็เลยขอให้เรามาเปิดในทำเนียบรัฐบาลนะครับ mm hmm. เพื่อที่จะเป็นต้นแบบของร้านคนพิการแล้วก็จะได้เป็นโสดิการให้กับข้าราชการแล้วก็ทางนักข่าวหรือคนที่มาติดต่อการประชุมในนี้ เราจะได้อำนวยความสะดวกและจะได้เห็นว่าคนพิการทํางานได้นะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านนายกครับในร้านนี้คนพิการทั้งร้านเลยครับทั้งหมดเลย,ท,เลยทั้งหมดเลยฮะยกยกเว้นหัวหน้าฝ่ายนะฮะมีหัวหน้าคนหนึ่งแล้วก็คนพิการอีกสาสี่ท่านเพราะว่าจะช่วยดูแลความเรียบร้อยแล้วก็คอยฝึกนในการชงกาแฟในการดูแลลูกค้าร้านเราก็ยังมีขนมปังยามาซกิด้วยนะแล้วก็มีช็อกโกแลตนะครับก็คือ เป็นร้านที่เราย่อส่วนให้เล็กลงจากร้านที่บ้านลาดวิถีนะครับซึ่งตรงนั้นเป็นร้านแรกแล้วเร,ลเราก็ใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมนะครับตอนที่เรามีการฝึกอบรมคนพิการนะครับเ, <timer. S 2> เราก็จะใช้พื้นที่ที่เรามีก็ค <àn. S 2> ือบ้านลาดวิถีแล้วก็ที่ตำเนียบให้คนพิการมาฝึกเพราะว่าเราคิดว่าการฝึกอบรมฝึกการชีพให้คนพิการเนี่ยต้องฝึกของจริงไะไม่งั้นเขาทาไม่เป็นก็เลยใช้พื้นที่ในร้านเนี่ยฝึกจริงขายจริง แล้วก็เขาจะได้ปรับตัวเข้ากับคนทั่วไปหรือว่าลูกค้าได้ท่านประหลัดครับร้านนี้เนี่ยเป็นร้านเดียวในทำเนียบปะ่ะจริงๆมีร้านอาหารต่างๆอยู่หลายร้านนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นร้านที่มีส่วนที่สําคัญในการขายพวกเบเกอรี่แล้วก็ในส่วนของพวกกาแฟพวกอะไรพวกนี้นะฮะก็เป็นร้านใหญ่ร้านหนึ่งของที่ทำเนียบรัฐบาลครับพูดง่ายๆว่าลูกค้าก็คือคนที่เข้าที่อยู่ใน <c oughs> ในนี้ ส่่วนใหญคือในนี้มีหน่วยงานอยู่4หน่วยงานนะครับหลักๆก็คือสำนักง,งานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสำนักเ,เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีสภาความวามั่นคงแห่งชาติอยู่ทั้ง4หน่วยงานเนี่ยเวลา,าจัดประชุมนะครับก็จะมาใช้บริการที่ร้านนี้ตลอดนะครับในส่วนของอาหารว่างรวมทั้งคนที่มาประชุมในธรรมเนียบแล้วก็ผู้สื่อข่าวอย่างที่ท่านทูตได้พูดไว้นะครับ ก็จะมาใช้บริการที่นี่นะครับก็หมุนเวียนกันตลอดทั้งวัน,นครับร้านนี้แสดงว่าช่วงโควิดก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า,าที่ทําเนียบไปท,ทำงานกัน5วันเต็มเต็มห้าหวันเต็มเต็ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยจริงๆไม่ได,ได้อยู่ในภาพรวมในทำงาน7วัน7วันครับแต่ก็จะมีบางหน่วยที่อา,อาจจะ5าวันนะครับ็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่บางหน่วยนี่ก็ทุกวันเลยนะครับ<อ>ตลอด24ชั่วโมงด้วยในในใน,ในหลายาในหลายกลุ่มง,งาน,นครับเพราะท่านประหลัดธูดอย่างนี้เนี่ยต้องถามท่านว่า รัฐบาลาได้ให้ความสําคัญกับเรื่องคนพิการเพราะท่านเองน่าจะรับทราบดีนะครับขนาดไหนมากน้อยเพียงใดครับใน,ในภาพรวมนะครับคงต้องเรียงนี้นะครับว่าทางรัฐบาลโดยท่านนายมนตรีนะท่านบริเนปรยุจจรโนชานเนี่ยให้ความสําคัญอย่างยิ่งกับกลุ่มคนพิการนะครับซึ่งกลุ่มคนพิการเนี่ยในภาพรวมก็จะมีตัวเลขอยู่ประมาณ2ล้านคนเศษนะครับซึ่งเป็นการ พิการทั้งทางด้านการได้ยินทางสายตาทางร่างกายทางด้านจิตใจนะครับาจะมีกรมการกระทรวงการพัฒนาคลังและความมั่นคงของรุย์เนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลที่สําคัญที่สุดนะครับทางท่านนายรัฐมนตรีก็ให้ความสําคัญนะครับในส่วนของส่วนราชการต่างๆเนี่ยก็ให้พยา,ายามให้คนพิการมาทํางานด้วย <ừ> อย่างน้อยอย่างสํานักงานปราสํานักนายรัฐมนตรีเนี่ยก็มีอยู่5้าคนนะครับที่ท่านดูแลที่ดูแลอยู่ครับ แล้วก็อย่างน้อยตอนนี้ทั้ง5คนหนึ่งคนนี้เพิ่งลาออกไปนะไปทํางานอื่นอีก4คนก็ยังทํางานอยู่ตาแหน่งงานอะไรครับที่ทำอย่าก็มีการทํางานในส่วนของงานธุรการด้วยนะครับแล้วก็งานประสานงานด้วยความพิการนี่ไม่น่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในสิ่งที่เขาได้ทำนะครับมผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนพิการคนท่านอื่นๆเนี่ยนะครับได้มีแรงบันดาลใจในการทํางานด้วยและที่สาคัญไม่ใช่แรงบันดาลใจสําหรับคนพิการนะ คนปกติเราเนี่ยเห็นคนพิการยังสู้ชีวิตนะครับโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตินี้นะครับก็จะทําให้มีแรงมานานใจให้กระตุ้นให้เขาสามารถที่จะอยู่ดำรงชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยครับเนี่ยพอท่านประหลัดพูดอย่างนี้ครับท่านท่านทูตครับคุณผู้ชมผมอาจจะเรียกท่านทูตบ้างท่านผู้อำนวยการนะครับเพราะท่านเป็นอดีตทูตนะครับและตอนนี้ท่านมารับผิดชอบเป็นผู้อำนวยการ AP c d ซนะครับพอพูดอย่างนี้ครับท่านทูตผมขออนุญาตนิดนึงว่าเมื่อกี้ท่านประหลัดพูดถึงโควิด อย่เงี APCD เป็นงฮะศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาและอบรมคนพิการช่วงโควิดนี่เป็นไงบ้างได้พัฒนาได้อบรมอะไรกันยังไงฮรช่วงโควิด2ปีที่ผ่านมานะครับ APCD ก็เหมือนกับองค์กรทั่วๆไปโดยพาะเอกชนนะฮะก็คือเราไม่มันมันนิ่งเลยฮะเพราะว่าปกติ APCD เนี่ยเราทำสอส่วนก็คือส่วนหนึ่งคือการพัฒนาและฝึกอบรมคนพิการต่างประเทศ นะครับก็มาจาัดทางด้านอาเซียนบ้างเอเชียใต,ใต้บ้างนะครับก็มาฝึกเรามีการจัดอบรมเนี่ยปีหนึ่งประมาณ3-4ครั้งที่เดินทางมาจากต่างประเทศพอเ,เกิดโควิดเราก็จัดอบรมไม่ได้เพราะว่าไม่มีการเดินทางนะครับสิ่งที่ทําได้ก็คือการฝึกอบรมในประเทศนะครับซึ่งก็คือเป็นการฝึกด้านอาชีพให้กับคนพิการไทยนะครับปีแล้วเราก็เริ่มมีการฝึกอบรมฝึกอบรมไปได้ประมาณสัก2 3สามอาทิตย์ เราก็เจอระลอก3นะฮะที่กรุงเทพนะครับตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมาจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะอบรมได้เพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนงบจากกองทุนคนพิการของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการซึ่งเราต้องใช้ภายในปีงบประมาณ oh. เราก็เลยต้องคืนค่าใช้จ่ายไปก่อนนะครับแต่ว่าน้องๆคนพิการเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะ ฝึกอบรมเขาอยากจะทำงานนะฮะอยากจะช่วยตัวเองซึ่งเราก็คิดว่าปีหน้านะครับโควิดถ้าดีขึ้นนะครับเราก็จะจัดก,การฝึกอบรมปกติเราก็ฝึกอาชีพนี้เราจัดปีละครั้งนะครับแต่ละครั้งก็ประมาณ 60- 80คนอันนี้คือคนไทยหรือคนไทยฮะอ,อันนี้ในประเทศเราจะฝึกอาชีพให้กับคนไทยเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็ฝึกเพื่อที่จะมีร้านเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้ คนพิการที่อยู่ต่างประเทศนะที่อยู่ในอาเซียนบ้างเห็นเป็นรูปแบบเราก็บอกว่าเรายินดีถ้าประเทศใดสนใจเนี่ยก็มาดูแล้วก็หรือว่าจะให้เราไปช่วยให้คําแนะนำเนี่ยยินดีซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าตาของรัฐบาลไทยเนี่ยพอท่านพูดอย่างนี้ท่านประหลัดครับผมลึกๆผมก็ฟังรู้สึกก็ภูมิใจลึกๆว่าไอ้เมนูก็มีคำนี่แบในโลกนี้ ที่เอาคนพิการไปทํางานในทรรเนียบไม่รู้ท่านตูตเคยพอม,มีข้อมูลประเทศอื่นๆเท่าที่ผมทราบก็อาจจะมีบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องของออการจ้างคนพิการนะฮะร้อยละหนึ่งนะครับตามกฎหมายเนี่ย,ม,ยมันเป็นมาตรฐานของโลกนะครับอนุสัญญาว,ว่าด้วยสิทธิคนพิการโลกนะขององค์การสหประชาชาติก็สนับสนุนนะครับทุกประเทศให้มีการจ้างงานคนพิการไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะมีบ้างแต่ของท่านประหลัดนี่ชัดเจนฮะท่านประจางไวห้หลายท่านเพราะว่าคนไทยทราบรหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับเนี่ยตั้งอยู่ในทำเนียบรัฐบาลเลยนะฮะเนี่ยก็คือพูดง่ายเขาราชการเนี่ยใช่ไหมฮะนักกงนักข่าวเนี่ยเนี่ยกาแฟแล้วมีซิกเนเจอร์ด้วยนะฮะมีมช็อกโกแลตมีไม่รู้ท่านประหลัดลได้ลองลองครับอร่อยแนะ่อพอดีซิกนีพับเรามีการฝึกอบรมด้านช็อกโกแลตเราก็เลย ชงเครื่องดื่มที่ทําจากชอ็อกโกแลตแล้วก็ต่างจากร้านอื่นก็คือว่าเราใช้ชอ็อกโกแลตสดในการทําเครื่องดื่มใช้ผงบ้างแต่ว่าใช้ชอ็อกโกแลตสดด้วยกระซิบท่านประหลัดนท่านสมุนก็พยายามจะผลักดันให้ชอ็อกโกแลตเนี่ยเราจะมีเอพีเอเปกใช่ไหมฮะมจะพยายามจะผลักดันให้เป็นของจำรวยเหรอเพราะว่าเคยเคย <c oughs> เราเคยเอาตอนอาเซียนซัมมิตเมื่อปี62ก็ทางรัฐบาลก็ให้ทาง AP c d ซดีนะครับผลิต ช็อกโกแลตเพื่อที่จะให้เป็นของเป็นที่ระลึกให้กับผู้นำแล้วก็ผู้ที่มาประชุมท่านประหลัดครับมาเรื่องสําคัญอีกเรื่องหนึ่งที่มีการทํา m o u เนะครับเรื่องคนพิการเนี่ยมันยังไงฮะไล่ฟังหน่อยก็สืบเนื่องมาจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในส่วนของคนพิการที่ทางรัฐบาลนะครับโดยมีการจัดเกี่ยวกับการเพิ่มค่าครองชีพหรือเงินสวัสดิการต่างๆให้นะครับเสริมเข้าไปจากเงินปกติที่พวกท่าน ทุกท่านได้รับแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะเสริมไปในาตาส่วนที่แตกต่างกันในแต่ละอายุนะฮะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ทางท่านยังมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญก็คือการาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนนะครับกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนก็จริงๆแล้วก็มีจํานวนเยอะนะฮะมีอยู่กลุ่มเปราะบางนี่ก็จะเป็นเช่นผู้สูงอายุด้วยเด็กด้วยคนพิการด้วยนะครับแล้วก็คนที่ไร้ที่อยู่อาศัยด้วยรวมแล้วประมาณ2 0 3 0บล้านคน แต่ในกลุ่มของคนพิการนี้ก็ประมาณ2องล้านคนเศษอย่างที่ว่าซึ่งมีการลงนามใน m o u กัน12หน่วยงานนะครับบวกหนึ่งหน่วยอ,อิสระนะครับ12หน่วยงานนี่หน่วยงานรัฐหน่วยงานรัฐก็นําโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็ทางสํานักงานประลัดสํนาน,นักนาฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้กับกัน <it> แล้วก็นอกจอากนั้นก็จะมีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของสุขภาพเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของรายได้เรื่องของการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆเนี่ยนะครับ mm hmm. เราก็อยากให้ทางพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มาอบานทั้งหลายเราเน้นก็ถ้าเกิดเป็นคนพิการเนี่ยก็จะต้องมีคนเข้าไปช่วยกันดูแลครับเขามีปัญหาเรื่องไหนก็เข้าไปแก้ไขโดยเฉพาะเรามองไว้ประมาณ4 5หมิตินะครับทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องของอที่อยู่อาศัยความเป็นอยู่รเรื่องของการศึกษา เรื่องของรายได้แล้วเรื่องการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐทั้งหมดเนี้ยเราก็พยายามอยากไปช่วยให้ลดจํานวนของสิ่งที่เป็นปัญหาของเขาลงจาก5เหลือ4เหลือ3เหลือ2อเหลือ1ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีให้ทําแผนที่เรียกว่า TPMap TP, AP, TP. t T, t Thailand แล้วก็ P Poland แล้วก็ Map TPMap นะครับซึ่งทางสภาพัฒน์เป็นคนดําเนินการกับกลุ่มเปราะบางในภาพรวมแต่ก็จะเน้นว่าจังหวัดนี้มีกลุ่มสูงอายุกลุ่มเด็ก แล้วก็กลุ่มของคนพิการเท่าไหร่นะคระเราไม่สามารถจะทําทีเดียวได้หมดเราก็ค่อยๆท,ทําทีละกลุ่มโดยเข้าไปช่วยกันลดปัญหาอย่างเช่นในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยทางเรานะครับก็อย่างเช่นนําเอาถุงยังชีพเขาเรียกถุงกําลังใจนะครับไปแจกให้กับกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งก็จะมีคนพิการอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ด้วยที่ไม่สามารถจะไปไหนมาไหนได้ท่านนายกรัฐมนตรีให้แจกในช่วงแรกที่มีการปิดจังหวัด ประมาณ10จังหวัดเนี่ยนะครับก็ให้แจกในกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ใน10จังหวัดทั้งที่ต่างๆนื่นหมายความว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลเหมือนกับจะมีแผนที่ต่อบ้านทั้งหมดรู้กันเลยครับจังหวัดจังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้มีคนอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วก็ท่านก็มอบหมายให้ทางท่านรองนายรัฐมนตรีนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยมารับผิดชอบ แล้วก็ให้กระทรวงมหาดไทยท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเพราะว่าเป็นคนหลักที่เป็นผู้ที่ประสานงานกับทางผู้ว่าการจังหวัดให้ดูในแต่ละจังหวัดเลยเพอท่านพูดอย่างนี้เนี่ยผมนึกว่านึกเลยว่าอีกหน่อยการเข้าถึงวัคซีนก็ก็ง่ายกลุ่มเหล่านี้ก็รเราก็ทํางานเชงิงรุกใชู่ชตอนนี้ก็ทาทาอยู่นะฮะไม่ต้องอนนไม่ต้องเดินมาหรอกไม่ต้องออกมาติดตรงติดเตียงผู้สูงอายุเราไล่ไลยพื้นที่นะฮะที่จังหวัดนนทบุรีเท่าที่ผมได้ทราบและประสานงานอยู่ที่ก็เป็นศูนย์กลางอยู่ที่วัดตโนธ ท่านพระอาจารย์หรืที่วัดตนอดเนี่ยเจ้าวาดเนี่ยท่านก็เป็นศูนย์กลางแล้วก็มีศูนย์ช่วยเหลือดูแลพวกผู้กลุ่มเปราะบางก็นําเอายาวัคซีนวัคซีนเนี่ยไปฉีดให้ตามบ้านเลยไม่ต้องไม่ต้องกลับไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องออกมาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยท่านคงได้ยินเรื่องของเงินกู้หนึ่งล้านล้านเนี่ยนะครับทางท่านเนือยุนีก็บอกว่าให้จัดแบ่งให้ภาคประชาชนด้วยนะครับก็ภาคประชาชนโดยเฉพาะ หลายกระทรวงก็ทําเรื่องเข้ามาก็มีส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ทํางานร่วมกับพวกมูลนิธิสมาคามภาคเอกชนเนี่ยก็นําเอาโครงการที่เกี่ยวกับคนพิการเข้ามาก็ได้เงินสนับสนุนไปทำนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางรัฐบาลนะครับได้ให้ความสําคัญตรงนี้เงินตรงนี้หมายความว่าเอาไปช่วยกลุ่มเอาไปเข้าไปทําโครงการช่วยคนพิการอีกทีนึงส่งเสริมอาชีพไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิต อย่างนี้อย่าง APCD ก็ก็น่าจะ,อ,ะอันนี้เขาทำไปแล้วฮะ,ะ,ะโครงการ<บ>ตัวนี้เขาเสนอโครงการมาแล้วก<อ>็มีการลงเว็บไซต์หมดแล้วนะนะครับ<ม>แล้วก็มีสมาคมมีมูลนิธิต่างๆเข้ามาตอนนั้นเสนอมาร่วมเกือบเกือบร้อยโครงการแต่ก็ได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าโครงการบางโครงการก็อาจจะซ้ำซ้อนนิดหน่อยรตรงนี้ก็คือความสำคัญที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญแล้วก็บอกว่าตอนนี้ในส่วนของท่าเราชการที่มีอยู่ ทั่วประเทศเนี่ยก็อยากจะให้ลงมาช่วยกันดูกับกลุ่มเปราะบางหรืออาจจะเป็นกลุ่มของอที่เป็นคนพิการด้วยครับแล้วก็ท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของผู้ด้อยอากาศนะครับที่ที่อาจจะมีขาดการรับรู้การส่งเสริมการนนะักการศึกษาด้วยท่านก็ให้ลงมาช่วยดูตัวน,นี้ก็ประสานกับทางกระทรวงศึกษาธิการด้วยครับ,รบโอเคท่านทูตครับมีอะไรไหมครับเชิญเลยในส่วนของ a อ c d ซดีนะครับแล้วก็ ทำทุกอย่างที่จะสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนพิการนะครับเพราะผมมั่นใจว่าคนพิการเนี่ยเขาก็มีศักยภาพในตัวนะครับที่จะทาอะไรหลายๆอย่างได้โดยที่อาจจะทําได้มากกว่าที่เราคิดไว้นะฮะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสจากสังคมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่ท่านประหลัดได้เล่าก็คือว่ารัฐบาลเนี่ย ทำมาเยอะแล้วแล้วก็พยายามหยิบยืดน,นะครับเ,เกี่ยวกับสิทธิต่างๆหรือว่าการเยียวยาหรือการช่วยเหลือคนพิการนะครับซึ่งรัฐบาลก็ทำไปเยอะแต่ว่าก็จะพยายามเข้าให้ถึงทุกกลุ่มนะฮะซึ่งอันนีนน้ทําไว้ก็เป็นสิ่งที่น่า,นา,นาชื่นชมนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงามแล้วผมพูดได้เลยว่า,าผมเคยเดินทางไปหาหารือในกลุ่มประเทศอาเซียนนะฮะ เยอะทุกประเทศนะฮะเรื่องการดูแลคนพิการนะครับของเราอาจจะมาอันดับสองรองจากสิงคโปร์นะฮะแม้กระทั่งมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินเนียผมดูแล้วคือคนพิการก็ยังถูกละเลยมากพอสมควรนะฮะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเมื่อรัฐบาลให้โอกาสนะครับก็ขอให้คนพิการก็พยายามที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อที่จะมา มีอาชีพหรือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับคือเรื่องคนพิการผมมองใน2ส,ส่วนคือ 1. ในเรื่องของอกายภาพในเรื่องของร่างกายนะฮะอาจมีข้อจํากัดอะไรต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการพัฒนาดีขึ้นเยอะอโดยรัฐบาลก็พยายามสนับสนุนส่วนที่2ก็คือในแง่มิติทางเศรษฐกิจรัฐบาลก็พยายามที่จะส่งเสริมให้คนพิการเนี่ยมีงานทํามีไรายได้นะครับแล้วก็เข้าสู่สังคมได้ เพราะนั้นคนพิการในปัจจุบันถ้ามีร่างกายที่ดีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็สะดวกซึ่งอันนี้รัฐบาลพยายามทําอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีไรายได้มีงานทำเนี่ยผมว่าคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอย่างมหาศาลก็คือสามารถใช้ชีวิตได้เท่ากับคนทั่วๆไปอันนี้คือเป็นเป้าหมายของทางรัฐบาลที่จะยกคุณภาพชีวิตของคนพิการครับก็เหมือนที่ A p พ d ซํดอยู่ทุกวันนี้ ใช่ไหมครับคนพิการที่อบรมรู้สึกมีรายได้กันงั้นเลยเราเราทำเป็นโมเดลแต่ว่าบริธัเราเป็นองค์กรเล็กๆนะครับเราก็พยายามทำแล้วก็ให้เป็นแบบอย่างให้กับอ,อ,องคอ์กรบริธัคนพิการเนี่ยในประเทศไทยทั้งหมดนี้นำไปปฏิบัติเพราะเราเชื่อมั่นว่าคนพิการทำงานได้อีกส่วนหนึ่งที่เรารู้ก็คือคนพิการเนี่ยมีศักยภาพมากทีเดียวในหลายมิตินะครับอย่างเช่นกีฬาตอนนี้ เวลาเราไปแข่งโอ้โหได้รางวัลเยอะมากเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในเรื่องของศิลปินนักแสดงแสดงดนตรีนะครับแล้วก็พวกอาร์ตเวิร์กต่างๆผมคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการาช่วยสร้างแารงบันดาลใจาให้คนอื่นอย่างที่ผมได้พูดในตอนต้นและที่สำคัญอีกอันนึงเนี่ยนะครับพอเออินผมทางานประสานงานกับอาเซียนอยู่พอดีตอนนี้ทางอาเซียนก็มาคุยกันถึงเรื่องของการที่จะสร้างการรับรู้ ข่าวสารต่างๆนะครับผ่านทางสื่อต่างๆก็พยายามเน้นให้แต่ละประเทศเนี่ยทำสื่อแล้วก็มีการเหมือนกับเครื่องช่วยคนพิการนะครับในการรับฟังและก็เข้าใจด้วยสื่อนี่หมายถึงสื่ออ่าก็สื่อทั่วไปอย่างเช่นโทรทัศน์ะนะครับที่มีรายการแล้วก็มีภาษามือบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับตอนนี้ทั่วประเทศนะครับที่เราทําโดยผ่านทางหลายๆรายการของทุกช่องเนี่ยหลายๆช่องเนี่ย ตอนนี้ทางในอาเซียนเนี่ยก็มาดูจากของเราไปด้วยไปช่วยกันเพราะเราเป็นตัวหลักหนึ่งของอประธานเกี่ยวกับการสื่อสารเกี<อ>่ยวข้องกับเรื่องของการด้านอาเซียน,นอตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เราเราอย่างที่ท่านว่านะครับอนอกจากทางสิงคโปร์แล้วไทยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นในตรงนี้โอ้โหเราเป็นการเรื่องนี้ด้วยครับเป็นการเรื่องนี้เราเสนอในที่ประชุมการประชุมอาเซียนในช่วงเมื่อสี่ห้าเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะทําตรงนี้แล้วที่สําคัญอีกอันนึงเนี่ยผมก็เคนได้ประสานงานกับกสทชอยู่ด้วยก็ทํารายการหลายรายการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมแล้วก็ให้ช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการหลายรายการขึ้นมานะับซึ่งก็ทําให้เกิดการสร้างแรงบันดาลใจกับคนที่พิการแล้วก็ยังมองหาลู่ทางกับคนที่สมบูรณ์แบบแต่ อาจจะมีความท้อแท้ในใจนะครับอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับโอ,โอ้นี่เพิ่งเพิ่งจะไม่ได้คุยกับท่านไม่ทราบเลยจริงๆอ่ะท่านพูดมาถึงขนาดนี้คําถามสุดท้ายท่านมีอะไรฝากไหมครับเชิญเลยครับในภาพรวมคงต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าทุกคนที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้นะครับก็คงจะมีความสมบูรณ์ไม่เท่ากันนะครับในส่วนของความสมบูรณ์ของท่านร่างกายและจิตใจเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะ จริงๆไม่สามารถหาอะไรทดแทนได้นะครับเพราะงั้นพวกเราเนี่ยคงจะต้องช่วยกันนะครับในการดูแลกลุ่มปอบางโดยเฉพาะคนพิการนะครับให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ไปดูกลุ่มคนที่ได้มีความประสบความสำเร็จแล้วจากที่เป็นคนพิการแล้วก็มาทําให้เกิดการดํารงชีวิตอยู่เป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับก็จะทาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจด้วยซึ่งตรงนี้ในส่วนของทางรัฐบาลนะครับก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยกันในการ สนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตของคนพิการทั้งหลายแต่เราทํางานฝ่ายเดียวไม่ได้คนเดียวไม่ได้ก็ต้องทํางานร่วมกับทางทุกภาคส่วนนะครับทางมูลนิธิทางสมาคมที่เกี่ยวข้องก็เราก็คงจะทํางานร่วมกันนะครับเพื่อทําให้ทุกคนนะครับได้อยู่ในโลกสังคมใบนี้เท่าเทียมกันครับครับขอบคุณท่านมากครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับครับคุณผู้ชมครับยังไงผมฝากซิตี้พลัสนะครับร้านกาแฟและเบเกอรี่ รตรงนี้คือที่ทำเนียบร,รัฐบาลแต่ประชาชนทั่วไปอาจจะไม่สะดวกนะครับผมบอกได้เลยว่ากาแฟอร่อยช็อกโกแลตอร่อยนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจหรือมาเช่อกระโดดหนุนนะครับ mm. ก็ไปที่แยกตึกชัยนะครับ mm. ก็ตรงกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอยู่ตรงข้ามกับสถาบันประสาทนะครับโรงพยาบาลประสาทละ่ะแล้วก็ยังมีร้านอาหารชื่อ CP ฝึกอาชีพคนพิการ mm. ฝึกอาชีพคนพิการนะครับอยู่ติดถนนพระรามห บอกได้เลยนะครับจดกละสะดวกร้านอยู่ติดถนนเลยนะครับและที่สําคัญไม่น่าเชื่อว่าอาหารอร่อยนะครับวันนี้ผมพนมานุมาตรสุปมพนะครับพร้อมทั้งดรธีรพัฒนประยุทธ์สิทธิ์ท่านประหลัดสํานักนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งท่านพ่รุณรายสมิตนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกพัฒนาและอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกนะครับเราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ